ทุกเรื่องราวนั้นมีเรื่องเล่าส่วนทุกเนื้อหาก็มีที่มา สวัสดีครับนะพบกับเซียงหมาน story อีกครั้งนะครับในวันนี้นะเราจะมาคุยกันเรื่องของความขัดแย้งนะครับแล้วก็เป็นถือว่าเป็นสงครามสงครามเนาะครั้งแรกๆนะของมนุษย์นะครับในโลกนี้นะครับแบบง่ายๆสบายๆนะครับฟังเข้าใจง่ายนะครับอ่าเรื่องนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยการตั้งคำถามกันเลยทีเดียวว่านะครับสงครามครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับมนุษย์เราเนี่ยขัดแย้งกันครั้งแรกนั้นตอนไหนนะมันเป็นการยากมากเลยนะครับที่จะประมาณการแล้วก็คาดการณ์นะครับสำหรับการย้อนเวลากลับไปดูสมัยหนังสมัยโบราณที่ฟิล์มขาดขาดหายหายไปนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะแต่วันนี้จะเอามาเล่าให้ฟังนะสงครามครั้งแรกนะครับผมมันไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าเหมือนว่ามีคนเป่านกหวีดให้เริ่มหรืออะไรนะครับแทนที่จะเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ตูมตามเหมือนสงครามยุคหลังๆนะแต่ก็ความขัดแย้งของมนุษย์ในยุคแรกๆนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยและค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะครับมาพูดถึงเรื่องยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับการทะเลาะวิวาทนะเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับในหลายพันปีก่อนคริสตกาลนะลองนึกภาพดูนะครับว่ามนุษย์ยุคแรกที่ยังเป็นกลุ่มเล็กๆอยู่นะครับเป็นกลุ่มชนเล่ร่อนนะหาอาหารล่าสัตว์อยู่นะชีวิตก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับสาเหตุหลักของการปะทะกันและความขัดแย้งกันนั้นเกิดขึ้นจากอะไรนะอย่างแรกเลยนะผมว่าก็น่าจะเป็นปากท้องนี่แหละครับผมนะอาหารนะครับอ่าเป็นสิ่งที่คนน่าจะแข่งแย่งเลยทีเดียวนะกลุ่มอ่ามีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะเจอแหล่งอาหารนะครับกลุ่มกลุ่มเผ่าชนเผ่ากลุ่มหนึ่งเจอแหล่งอาหารเป็นแหล่งล่าสัตว์ที่ดีนะครับแล้วก็มีแหล่งน้ำอุดมสมดูอ่าอุดมสมบูรณ์นะคราวนี้อ้าวอีกเผ่าชนเผ่าอีกกลุ่มหนึ่งเห็นอยากได้บ้างนะครับก็ต้องมาอ่ามารึงกึ่งกึ่งกันนะครับผมฮะสู้รบกันนะเพื่อที่จะได้แหล่งทรัพยากรเหล่านั้นมานะอันที่สองนี่ก็น่าจะเป็นที่ดินแล้วก็ที่พักนะครับมีการแย่งถ้ำกันหรือว่าแย่งพื้นที่ที่ปลอดภัยจากสัตว์ร้ายกันหรือแย่งพื้นที่ปลอดภัยจากสภาพอากาศกันนะครับอ่ามันอาจไม่ได้เรียกว่าเป็นสงครามอย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับแต่มันคือการปะทะกันแบบเป็นกลุ่มนะครับเพื่อขับไล่หรือทำลายคู่แข่งเพื่อความอยู่รอดของกลุ่มของตนและเผ่าตนนะครับ อ่าหลักฐานนะนักโบราณคดีก็เคยพบซากโครงกระดูกที่มีร่องรอยบาดแผลจากการถูกทำร้ายด้วย อาวุธในยุคแรกๆนะเช่นพวกอะไรเอ่ย นะลูกธนูนะ หรือกะโหลกที่ถูกทุบนะซึ่งบางครั้งก็เป็นเหยื่อ จำนวนมากในพื้นที่เดียวนะทำให้เราคิดได้ว่ามันอาจไม่ใช่การต่อสู้ เพื่อที่จะแบบตัวต่อตัวนะแต่เป็นการต่อสู้ ระหว่างกลุ่มคนกับกลุ่มคนนะครับ ยุคต่อมาเลยนะครับยุคอารยธรรมเริ่มแรกนะมีการจัดตั้งขึ้นมาและก็มีการบันทึกไว้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะ เมื่อมยุษมนุษย์ยุคแรกนะครับ ตั้งรกรากสร้างเมืองและ รู้จักการเขียนบันทึกนะอย่างเช่นพวกยุคเมโสโปเตเมียหรือว่า อารยธรรมแรกนะครับผม เราก็มีการเริ่มบันทึกขึ้นมาชัดเจนขึ้นมาหน่อยแล้วครับผม ในดินแดนที่เป็นประเทศอิรักและอิหร่านในปัจจุบันนะครับมีอาณาจักร ชื่อว่าซูเมเรียนนะ และก็ชนเผ่าที่ชื่อว่า เอลาไมนะ อาศัยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ สาเหตุนะครับพอเริ่มมีเมืองนะมีการทำการเกษตรกรรมแล้วก็มีทรัพย์สมบัติเช่นพวกธัญพืชปศุสัตว์นะ และมีดินแดนที่แน่นอนแล้วอ่าสิ่งต่อไปก็คือ เขาก็จะเริ่มต้องป้องกันสิ่งที่เขาหวงแหนนะทรัพยากรเหล่านั้นไว้ ไว้ ไว้ใช้ไว้กินใน ชนเผ่าของเขาเองนะครับสงครามที่เก่าแก่ที่สุดในบันทึกนะครับ บันทึกที่เก่าแก่ที่สุดนะที่พูดถึงความเป็นสงครามได้อย่างชัดเจนก็คือ อความขัดแย้งระหว่างชาวซูเมเรียนกับชาวเอราไมนะครับ ซึ่งนักประวัติศาสตร์ก็เชื่อว่าเกิดขึ้นราว สองพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะ ส่วนหลักฐานนั้นก็มีการพบจารึกหรือหลักฐานที่แสดงถึงการต่อสู้นะแล้วก็การนำทัพ และชัยชนะ ที่เป็นรูปแบบที่เป็นระบบระเบียบ มากขึ้นนะครับกว่าการแย่งอาหารในยุคก่อนๆนะ สรุปง่ายๆกันเองนะครับผมถ้าถามว่าสงครามครั้งแรกนั้นคืออะไรนะ เอาแบบดิบๆเลยแล้วกันนะดิบๆกำปั้นทุบดินเลยก็คือเน้นเอาตัวรอดนะครับน่าจะเกิดจาก ตั้งแต่สมัยยุคหินนะหลายหมื่นปีก่อนนะครับเป็นการปะทะกันเพื่อที่จะแย่งชิง น้ำ อาหาร ที่อยู่นะครับซึ่งมันเป็นสัญชาตญาณของ การอยู่รอด มากกว่าการวางแผนแบบยุทธศาสตร์นะครับ ต่อมานะครับเริ่มมีระบบระเบียบมากขึ้นเริ่มสังคมเริ่มมีการจัดระบบของสังคมมากขึ้นนะครับ มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรว่าน่าจะเกิดขึ้นในยุค ของชาวซูเมเรียนนะครับประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะเป็นการต่อสู้ระหว่างรัฐหรือเมืองที่จัดตั้งขึ้นนะ สรุปแล้วว่านั้น ความขัดแย้งมันเริ่มมีตั้งแต่มนุษย์เริ่มมีของที่จะต้องแย่งกันแล้วครับผมและเมื่อเราฉลาดขึ้นนะครับเราก็รู้จักสร้างเมืองแล้วก็อาวุธนะ อ่า ก็เริ่มมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆจนกลายไปเป็นสิ่งที่เราจดจำกันได้ที่สุดกันว่าสงครามนะ คราวนี้นะครับจากการทะเลาะเรื่องแย่งกล้วยแย่งไม่ใช่กล้วยแบบที่เขาแจกกันทุกวันนะครับนะ น่าจะเป็นกล้วยที่จริงๆนะ แย่งกล้วย แย่งอาหารแย่งข้าวปลาแย่งสัตว์ที่ อ่าเป็นอาหารนะครับสู่การแย่งชิงอาณาจักรในยุคต่อมานะครับเมื่อกี้นี้นะครับเรามาพูดกันเราก็พูดกันถึงการปะทะเพื่อความอยู่รอดในยุคดึกดำบรรพ์กันไปแล้วทีนี้นะลองมาดูปัจจัยสำคัญที่ ทำให้ความขัดแย้งมันยกระดับขึ้นมา ในช่วงที่ มนุษย์เริ่มสร้างหมู่บ้านแล้วก็สร้างเมืองกันนะครับ อ่ามันเริ่มจากการปฏิวัติเกษตรกรรมนะ จุดเริ่มต้นก็ เป็นจุดเริ่มต้นของความโลภนะ อ่าพอคนเรา เลิกมีการเร่ร่อนนะครับเริ่มมีการจับจองพื้นที่มีการทำไร่ไถนานะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ ก่อนหน้านี้นะครับทรัพยากรสิ่งที่เคลื่อนที่ได้ก็คืออย่างพวกสัตว์ที่จะต้องไปล่านะครับ หรือหาได้ทั่วไปนะแต่คราวนี้นะครับกลับเป็น ที่ดินนะที่มีค่ามากนะครับเพราะว่า เอาไว้สร้างผลผลิตนะมีที่ดินแล้วก็มีผลผลิตนะครับเพราะว่าเป็นสังคมเกษตรกรรมไปแล้วนะครับ นะก็เริ่มมีการแย่งที่ดินกันนะครับ คราวนี้ พอมีนามีคลังเก็บธัญพืชคนก็เริ่มมีทรัพย์สมบัติกันนะครับนะ มีทรัพย์สมบัติที่จะต้องหวงแหนแล้วก็ป้องกันนะครับการเข้าตีกลุ่มอื่นจึงเปลี่ยนจากการแค่ไล่ไล่ทำร้ายกัน เป็นการปล้นเอาของกันแล้วก็เป็นการยึดครองที่ดินกันเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะ ต่อมานะครับการเกิดชนชั้นปกครองแล้วก็ นักรบอาชีพนะครับ อพอเริ่มมี พอเมืองเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับผลผลิตก็เริ่มเหลือเฟือขึ้นเกินความจำเป็นของการกินแล้วนะครับบางคนก็ไม่ต้องทำนาแล้วครับ อ่าก็คืออย่างเช่นชนชั้นผู้ปกครองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำนาแล้ว เขาก็มีเวลาคิดแล้วครับมีเวลาคิดบริหารจัดการ อำนาจต่างๆจะส่งกองทัพไปยึดนู่นยึดนี่อย่างเงี้ยครับผมนะอันนี้ของชนชั้นปกครองนะแล้วก็เริ่มมีทหารมีนักรบนะครับทหารนักรบก็ไม่ต้องไปทำไร่ไถนานะครับมีเวลาฝึกฝนต่อสู้นะโดยไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารเพราะว่ามีชาวนานะในสังคมนั้น ทำอาหารเพื่อจ่ายเป็นภาษีให้กับ ชนชั้นผู้ปกครองแล้วก็นักรบแล้วนะครับ คราวนี้นะสงครามจึงไม่ใช่เป็นแค่เรื่องชาวบ้านทุกคนที่ถือไม้ไปไล่หวดกันนะครับแต่มันก็กลายเป็นภารกิจของกองทัพนะที่ได้รับการฝึกฝนแล้วก็มีผู้นำที่มีอำนาจในการสั่งการนะเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเมืองหรือว่ายึดครองดินแดนนะ อ่านี่แหละคือจุดที่ความขัดแย้งนะครับเริ่มมีการบริหารจัดการเชิงยุทธศาสตร์นะและก็มีวัตถุประสงค์ที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ ต่อมาสงครามเพื่ออะไรเพื่อเกียรติยศเกียรติภูมินะ แล้วก็เพื่อสร้างความเป็นเทพเจ้าของ ของผู้ปกครองในยุคนั้นนะครับ อ่าในยุคโบราณหลายๆอารยธรรมนะครับเช่นกรีกอ่า เมโสโปเตเมียอย่างเงี้ยนะครับผม สงครามไม่ใช่แค่เรื่องปากท้องอย่างเดียวแล้วนะครับคราวนี้มันเริ่มผสมผสานเรื่องความเชื่อนะเข้าไปด้วยนะ ผู้นำมักอ้างว่าตนได้รับพรจากเทพเจ้าให้ชนะหรือเทพเจ้าต้องการให้ ผู้นำ ทำสงครามเพื่อเป็นการปกป้องเกียรติภูมิของเทพที่เมือง นั้นนับถืออยู่นะ สิ่งเหล่านี้นะครับ ทำให้ทหารมีกำลังใจในการต่อสู้มากขึ้นเพราะรู้สึกว่าไม่ได้สู้เพื่อ ผู้ปกครองผู้นำเท่านั้นแต่สู้เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์กว่านั้นอีกนะ ตัวอย่างที่จับต้องได้เลยนะครับอียิปต์โบราณเมื่อ สามพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะอียิปต์เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่ารัฐ ที่จัดตั้งดีทำสงครามเพื่ออะไรนะ อ่าเหตุผลแรกนะการรวมแผ่นดินนะการสร้างอียิปต์ให้เป็นอาณาจักรเดียวนะครับก็เกิดขึ้นจากการทำสงครามเพื่อ รวมอำนาจของ อ่าผู้คนผู้หนึ่งนะครับ ก็คือในนามของผู้นำของกษัตริย์อียิปต์สมัยนั้นนะ เป้าหมายก็คือสงครามของอียิปต์ในยุคแรกๆนะ ไม่ใช่แค่การปล้นนะครับแต่เป็นการขยายเขตอิทธิพลนะ เพื่อควบคุมเส้นทางทางการค้านะและก็เป็นแหล่งทรัพยากรนะเช่นทองคำหรือว่าหินสำหรับสร้างพีระมิดนะ กล่าวโดยสรุปแล้วนะครับผมสงครามครั้งแรกๆของโลกมนุษย์จึงเกิดจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอดในยุคเร่ร่อนแล้วก็ พัฒนา ขึ้นมานะครับในยุคที่สร้างเมืองนะเมื่อมนุษย์เริ่มมีของมีค่านะครับแล้วก็เริ่มมีผู้ปกครองที่ต้องการอำนาจมากขึ้นนะครับ ก็จะต้องสร้างสงครามนะเพื่อ เกียรติภูมิของตน เพื่อดินแดนของตน เพื่อทรัพยากรที่จะได้มาจากการมีอำนาจแล้วนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องเล่าสงครามและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครั้งแรกๆของโลกนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับกด ไลค์นะกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม นะครับเซียงหมาน story นะครับนะเพื่อที่ได้ เวลาทำคลิปคลิปต่อไปเนาะก็จะได้ เด้งขึ้นในสมาร์ทโฟนของของท่านนะครับ กด แจ้งเตือนด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้เด้งเข้าไปหาท่านเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ